สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 3 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง งัวออกสไตล์หูเนาะครับเนาะ นี่นะครับแม่นี่นะครับผม รับประกันท้องเด้อครับเด้อรับประกันค่าทกค่าถอน หางมกหางดอกนะครับเนาะสไตล์หูของแท้ครับแม่นี่ เปิดราคาไว้บ่หลายเนาะครับเนาะ ว่าอะไรก็แม่น ว่าถือก็แม่นนะครับเปิดราคา หลายปานใดละหัวเฉยาพันธิวะเอา ฟังราคาผมพร้อมกันเลยครับผม 88,000 ครับผม 88,000 รับประกันท้องเนาะครับเนาะรับประกันค่าทกค่าถอน หางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม หัวบดบดครับคิดใบหูดำคอเข้าดำ นั่นแหละครับใบหูเพิ่น หน้าโหนกนุ่นดีเนาะครับเนาะ บ่ผิดหวังครับผมสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว หูอยู่ ขนาดแท้ของแท้เลยครับเนี่ย นั่นแหละครับ คอเข้าดำจีมีดำ ลึงคอลึงท้องหลายเป็นหลายครับผมเบื้องใบเบื้องหลอดน้ำกันเลยครับ ใบหลอดมีไหเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ ใส่บามันไว้เด้อครับเด้อ นี่ครับชื่อพ่อพันธุ์เป็นอาโนครับผม คิมเอ็นเดียฟาร์ม วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะ วันที่ 3 เมษายนครับผม กำหนดคลอดมกราครับ มกรา66นะครับเนาะกำหนดคลอด ที่สำคัญกับรับประกันท้องนะครับเด้อ แม่นี่นะครับเนาะรับประกันท้อง รับประกันค่าทกค่าถอน ใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับเด้อ ความใหญ่ความยาวความสูงเนี่ยบ่เป็นสองรองตัวใดนะครับเด้องัวแม่นี่นะครับเนาะ ที่สำคัญก็เป็นงัวสาวผสมไว้ท้องแรกครับนี่ โอ้นะครับกระบาลเพิ่นโหนกนุ่นดี นั่นนะครับใบหูเพิ่น เบิ่งเต็มๆเลยครับ 88,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ งัวสาวแม่นี่นะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลได้เลยครับ นี่นะครับหัวนมเพิ่นครบถ้วนสมบูรณ์ดี บ่ขาดบ่เกินบ่เกินพอดีพอดีเนาะครับเนาะสี่หัวนม หนึ่งเต้าครับผม นั่นแหละครับเบิ่งเลย หางเพิ่นเลิกเป็นเลิกลามเป็นลามครับ มักงัวโครงสร้างใหญ่ๆ ออกสไตล์หูก็ได้กันครับแม่นี่บ่ผิดหวังเลยเนาะครับเนาะ ในราคา 88,000 ที่สำคัญก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนี่ นะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงเบิ่งเอาเลยครับ ในด้านความสูงก็155บวกขึ้นไปนะครับแม่นี่ มีแน่นอนนะครับเนาะที่สำคัญก็เป็นงัวสาว ผสมไว้ท้องแรกครับ ในด้านเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ไปได้อีกยาวไกลเลยนะครับนี่ งัวสาวแม่นี่นะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้ก็จะจบคลิปไว้ช่ำนี้แหละครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนครับ ด่วนคือเก่านะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ช่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนี่ย